สวัสดีครับมื้อนี้อาวทิดหล่า มีโอกาสได้แวะเข้ามาเยี่ยมเอ่อค่ายเถียงฮ่างชาแนลเนาะครับเนาะมาเยี่ยมอาจารย์ต่ำบังดูแล้วก็พี่แดงเนาะครับในห้างของไก่สังกัดเถียงฮ่างนี่แหละครับพอดีมีโอกาสดีได้แวะเข้ามาครับ ตอนนี้ก็พี่แดงมันกำลังไปหาแนวมาต้อนรับอยู่ว่าซั่นครับก็รอท่าถามว่าเพิ่นจะหยังมาต้อนรับเนาะครับเดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปเนาะครับเนาะครับผม สวัสดีครับพี่วัฒนาตาจงครับ
โอ้ ครับผมสวัสดีสวัสดีครับผมวัฒนาตะจงครับผม
พอดีเพิ่นอยู่ใกล้ก็เลยโทรไปเบิ่งว่าเพิ่นเข้ามาได้บ่พะนะก็เลย พอดีเพิ่นเข้ามาได้ก็เลยว่าเข้ามาหาอาจารย์ตามมาเห็นน้ำกินน้ำกันครับ
ครับ
ครับไอ้พี่แดงเนาะครับเนาะนี่กำลังลงมือเฮ็ดอยู่ครับนี่
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ นี่หมอลำเสียงดีเด้อหมอลำ
อ่า
จำคุณ
ทงทองมึงเนี่ยเบิ้งเบิ้งเลยเบิ้งเนี่ย
เออเสียงดัง
ใจไว้ครับผม
นี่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 ปูใบนี่ปูใบนี่ไปหามานี่
ครับ ปูใบพะนะบู๊ย
ของธรรมชาตินะครับ
บ่เคยเห็นจักเทียปูใบครับพี่น้อง
อยู่ทะเลนะครับผมนี่
เออ อยู่ทะเลผมว่าคือก้อนหินคักวะนะ
ธรรมชาติให้ชีวิต
ครับ
นี่แหละธรรมชาติให้ชีวิตครับผม
แล้วก็สิมีพี่แดงเราก็สิมีไอ้ไก่
ผักหวานหมดเนี่ย
ไก่หยังก่อนไก่หยังก่อนพี่แดงเอิ้น
แกงใส่ไข่มดแดงก็ยังว่าเนาะ
แค่น้ำปลาครับ
ไก่แซ่น้ำปลาวะนะเป็นตาแซ่บอยู่ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ไม่ใช่ไอ้น้องกินมันคักบ่เนี่ย
เออมาเฮ็ดให้
แล้วว่า
น้องมักบ่เนี่ย
กินเลย
เอาเขามายามเอาแนวมาต้อนรับก็นะพะนะเราไปตลาดมานะพอดีโทรหาไอ้ลูกพี่ใหญ่ตะจงเพิ่นนั่นอยู่แถวนี้พอดีครับก็เลยโทรไปเบิ่งว่าเขามาได้บ่ได้ได้เขามา เดี๋ยวจักหน่อยเขากำลังเฮ็ดแนวกินเด้อครับเดี๋ยวเฮ็ดแล้วจังสิท้ายอีกทีหนึงเด้อพี่น้อง
แปดนาทีเลยครับ
กับข้าวเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ตั้งช่องในตั้งช่องไงเพิ่นนั่นแสดงอาการแต่ว่าตั้งช่องน้อยนี่ออกอาการ
กำลัง กำลังจะเริ่มลงมือครับ
ออกอาการเลยครับเนี่ยผม
ออกอาการแล้วเริ่มแล้ว
ออกอาการด้วย
ออกอาการเลยครับผม
เริ่มตัวเริ่มแล้ว
อาจารย์ตามออกอาการอีกแล้ว
ถ้าผมไม่ไหว ถ้าผมไม่ไหวผมก็ว่าไปได้ไหมครับ
อืมครับมาครับมาบ้านนี่มากินข้าวน้ำกันเด้อ
ไหนไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ววะ
ได้แล้วครับได้แล้ว โอ้ได้ไก่น้ำปลาพี่แดงเราเลี้ยงมื้อนี้
พี่น้องบองโบเนาะ
ถ้าไปบ้าน
ตายอยู่
ถ้าไปบ้านกกบอกฉันเขาบ่นี่
บ่ทันหรอก
ลุงพล ลุงพล FC หลายบ้านกกบอกคนหลาย
อืม
ไม่พาไปหรอก
ไก่นะครับมามามากินข้าวแล้วกัน
ไปนี่ก่อน ไปบุรีรัมย์ก่อน
บ่นี่แม่บ้านกกบอกนะอยู่ไอ้เจ็ดจนเป็นบ่อยแก่
อ๋อ
อ๋อ
พ่อใหญ่ผลโลกก่อทานอยู่หั่น
อ๋อ
ก็ทายเพิ่น
ไม่ใช่พ่น
พ่อใหญ่ผล
ผมไม่ใช่ผล
ใช่
อันก็กว่าคือกัน.